ก็ข่อยสิบ่กล้าเรียกค่าสินสอดแพง
โอ้ใครแน่
เกิดเฮาไปอยากได้ตั้งแต่เงินอยากได้ตั้งแต่ทองเรียกค่าสินสอดแพงเขาบ่มีเงินแต่งเสียบังคับให้เขาขายให้ขายหน้าเขามันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออ เออ โอ้คิดถึกคิดถึก
ลูกเขามันยังมักเขาอยู่เกิดเขาแล่นน้ำกัน
เออ
อายคนบ่ผู้พ่อกับแม่
แม่นแล้วอืม
แม่นแม่นแม่น
ทำลายประเพณีไปนำฉะนั้นแล้วประเพณีอันดีงามเฮาพากันอนุรักษ์ไว้
อืม อืมคิดถึก
เออ
มาสู่มาขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่ออกหน้าออกตาคอยกับพ่ออกพอใจ
แมน
คันอยู่น้ำกันไปค่อยเฮ็ดค่อยสั่งค่อยแปลงเฮ็ดบ่แม่นแลนบ่เพียงก็ค่อยบอกค่อยสอนกัน
เออ
อย่าไปลงไม้ลงมืออย่าขาอย่าตีกัน
มันบ่คำบ่คูณ
เลี้ยงบ่หอดกอดบ่มันลูกข่อยส่งขึ้นมา
แมน
อย่าไปขาไปตีเพราะว่าข่อยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่เคยขาเคยตีแล้วก็ลูกข่อยบ่เคยสั่งปัญหาพ่อกับแม่นักอกนักใจจักเถื่อน
โอ้ยคือถึก จะมันดี โอ้ยพอแน่นี่ดีสิได้ลูกเคยดีหรอกอันเจ้าคิดค่าดองเขาเท่าไหร่ล่ะเอา
ถึกๆนะ
จักพัน
150,000
แสน
โอ้ยแมงจ้อยหามึง
ค่าดองเขาแพงปานนี้เขาจัดการแบบใหญ่โตมโหฬารเอาให้ซาไปทุกร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
ทุกมุมเมืองแห่งเลย
ค่าดองบักแพงเลี้ยงใหญ่โตเลยสั่งโต๊ะจีนมาเลยเลี้ยงโต๊ะจีน
เอา บ่เลี้ยงคนเด้อ
เอ้าก็เลี้ยงคนนั่นละ
บ่เด้ขอยได้ยินว่าเลี้ยงโตเด้ว่าหั่น
ว่าเท่าตาตีบ
ฮะ
เฮ้ย
เอาโต๊ะจีนมาตั้งเต็มเดินบ้านเซิร์นแขกมากิน
เออ
เว้ย
เลย
เศร้าๆสู่ปูสาดไว้แล้วท่าน
เอา
ปูสาดดีกว่า
ปูศาสตร์หาแขกไปไทยมาเสียข้าเจ้านั่งใส
เอาก็นั่งสาดตะปูให้นั่งแน่นบ้อนปุยเตะตะก้อเลยนั่น
หูอยู่นั่งศาสตร์มาเสียย้อนขา
เว้ยจากย้อนขากลับไปนั่งขั้นหัวพอเลยเว้ย
เอา
มันคือบอกไปจังซั่น
ปูสาดให้นั่งไปได้ยังสิถามหาหมองย้อนขาอยู่ ปูพื้นได้ก็สิขุดหลุมมองหันท่านบอก มักหลุมเลยไล่ลงสั่งฝาปิดไว้เน่าเป็นปลาแดกมันตะเลย
โอ้ยแม่นจังซั่นนี่ไอ้ลูกหนวดละว่าสิเอาคุณเลยหน้าไปตำตั้งน้ำจังไหน
สิไปตั้งเห็นหยังองแดงร่องน้ำฝนเต็มพอลอไปแหละอยู่พุ่นเลย
เออ
โอ้ยแต่พี่บ้าเอ้ย
ยัง
บอกตัวเองเป็นแต่สั่งไปตัวนั้นแขกกินข้าวอิ่มแล้วสิย่างน้ำกลนกันรวยรวยไปกินน้ำองแดงวันนี้ไหม
ขันขี่ขันย่างไปกินสิต่อสายยางไม่ดูดกินคือเลี้ยงหมูพันนี่ดอก
โอ้
เกิดน้ำอยู่องแดงมันเหมือนเรา
น้ำสางมีกระตักกินน้ำสางเม็ดน้ำโยงมีเขาก็โยกินท่านตัว
ฟังตี้ฟังตี้จังสิบ่บริการแขกนี่ไหม
เฮ้ยเอิ้นมากินหอดเงื่อนหอดสั้นบุญหัวแม่งตัว มาหอแล้วยังสียำเขาป้อนจิ้มเจียวให้ยุกูสุกตกเฮือนก็หักตายเท่าละ
เออ ปูศาสตร์ก็ได้ว่าแต่อาหารเต็มศาสตร์
เอิ้นมาแล้วบ่มีแนวอยู่แนวกินก็ซ้ำเอิ้นคนมาเว้าพื้นเจ้าของตัว
โอ้อันนี้แมน
แมน
ข่อยเคยไปกินงานแนวหมู่เนี่ยคันบ่อิ่มบ่เต็มข่อยสามารถสิลงเฮือน
เอ้าเจ้ามาสิฮู้ว่าเจ้าติ๋ม
บีบเบิ่งหนังท้องเจ้าของคันมาเกินเท่าหน้าผากจ้างข่อยกับบ่หนี
โอ้
บ่ขาดทุนตัวนี่
ปันสินี้ย่างเขาได้คั่วมันตัว
ไปยัง
ละใส่ถุงปกติจิกสองถุงนี่เด้อ
เออ
เฮือนข้างๆเขาฝากว่าคือเป็นกูลืมพุ่นตัว
เออ โอ้
เจ้าคือของจันน่ะเขาใส่จักบาทล่ะ
เออก็
บ่มีผู้ฝากมาดอกแต่ว่าเฮาเว้าเฮาอยากได้ของฟรี
โอ้โห
อันลาบซื้อจะไปฟักมุนเลยแล้วมันแหง่เขาบ่กินเลยเขามักแบบซี่กุนที่หนาแต่ได้แห้งดี
อ๋อ
เขากินจางเถอะได้ล่ะ
อ๋อ
สิปรุงถือปากเขาบ่เนาะเนาะนี่เนาะ
เอาเจ้าคือบอกไปยังสั่นอีก
เฮาสิไปเฮ็ดสม
โอ้
แค่สิหลอกของเขาตัวสนิทมันมีผู้ฝากจักเม็ดได้เยอะนี่
ดีบ่ดีตีแต่ว่ามาปรุงรสใหญ่เจ้านั่น
เออ
ตัวตูดเข้าไปปั๊บเผลอๆลักสิ้นสันคาจังซี่ข่อยก็เอาได้ข่อย
อ๋อใส่ในกระเป๋าเลย
บ่แล้วผ้าขาวม้าเฮาเตรียมไปนำอยู่
อ๋อ
วางใส่ผ้าขาวม้าเฮาหันดีๆเคี่ยนใส่หน้าผากแล้วอาบ
เอาเลือดสิบ่ไหลสดๆบ่
นั่งโดนคุยกับเขาหัวมันก็ซึมแล้วเนาะเขา
เออ
เขาบ่ท่วงที่ไอ้
ท่วงซั่นตัวว่าพ่อใหญ่หัวเจ้าคือจึงมีเลือดไหล
เออ
สิแม่นจะได้บุกกูกลมมาวิดขังเราบ่หันปฏิโตมาวิดแห้งโต
บ่มึงสิใส่ยางให้พ่อ
ใหญ่เขาใส่ที่เขาเสียนซีน
อ๋อเฮ็ดได้ซั่น
เขาก็เฝ้าลงเฮือนที่ก้มจับหัวกันไดปั๊บมันหนักซีนตกเปแล้วหุ่น เครื่องผ่าขมาเครื่องซีนหมาคาบแรงเขาปลาม่อนมิดตีลีเรียกว่าได้ที่แจก
ผมแน่บ่ได้กินจ่อย
หมอย่อมอ้วยหนาเขาได้ขั้วแบกขาจักหัวขวมหัวเวิ้นนะเว้ย
เอาไปยังขาจะ
โอ้ก็ไปเผาไว้ตะแกรงสักพักกิเล็กหันอุดรูดแล้วนั่น
เราบ่ขาดทุนซะสันในงานนี่
บ่แล้วหาจะยำพุดพุดนะเว้ย
ดีมากเอาเฮาฮู้แล้วจังสิงานเฮาใหญ่คนเว้าพื้นได้ขางัวจักหาตัวเลี้ยงแขก
ตามสั่งอ่ะ
โอ้ยตามสั่งตามสั่งอายคอยไปเศร้าไปสวยเจ้าเตรียมไว้เด้อสิ้นสันคอยมักขนาด
ยัง
โอ้ยมักของดิบแท้น้อ
ดิบๆอ่ะ เอา